สวัสดีครับ เจอกับโดนอีกแล้วครับ เดี๋ยว วันนี้โดนพามาชมรถอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่จริงๆเคยพาชมไปแล้วแหละรอบนึง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพามาดูรุ่นท็อปกัน รถที่โดนจะพาดูวันนี้นะ ก็คือจะเป็น Mazda CX สามสิบ ครับ คันนี้เลยเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ ก็เป็นรถที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นท็อปครับ คันนี้จะเป็นสี platinum quartz นะ สีก็จะออกเป็นทองทองนิดนึงนะครับ เป็นสีทอง สีน้ำตาลนะครับ หรือว่าก็จะออกเป็นสีเงินด้วย นี่ครับ ถือว่าเป็นสีใหม่เลยนะของปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เดี๋ยวผมจะพาดูออปชั่นรอบคันครับว่ารุ่น เอส พี เนี่ยเขาแถมอะไรมาให้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยก็แล้วกันครับ กระจังหน้าสีดำเงา ตัดกับคิ้วโครเมียมสีเงิน มี Mazda Radar Cruise Control มาให้ครับ เป็นแบบล็อกความเร็วกับรถคันข้างหน้า แบบแปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้าเลย พร้อมกล้องหน้าให้ด้วย รถคันนี้มีออปชั่นกล้องมองรอบคันครับ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดครับ ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime ไฟหน้าตรงนี้ก็เป็นปรับสูงต่ำอัตโนมัติ กรณีที่มีรถวิ่งสวนมาเขาก็จะ drop เป็นไฟต่ำให้เรานะครับ แล้วก็พอรถคันที่วิ่งสวนมาผ่านไปเขาก็จะเปิดไฟสูงให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ระบบ ไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติครับ ตรงนี้จะใต้จะเป็นไฟเลี้ยว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ daytime ให้ด้วย เป็นไฟเป็นทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ daytime เลยครับ ไฟ daytime หลักจะเป็นวงกลมตรงนี้ครับ แล้วก็ไฟหน้า รถคันนี้มีระบบเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะ กรณีที่เรา อาอาจจะเกิดการชนกับรถคันข้างหน้าครับ เขาก็จะเบรกให้เราโดยอัตโนมัติเลยอัตโนมัติเลย รวมไปถึง มีระบบคุมรถให้อยู่ในเลนด้วย เวลาที่รถอาจจะเผลอเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ได้ตั้งใจครับ เดี๋ยวให้ดูสี platinum quartz กลางแดดชัดๆกันเลยครับ สังเกตดูจะมีประกายมุก ระยิบระยับอยู่ข้างในเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นความโดดเด่นของสีนี้เลยทีเดียว ตรงนี้จะเป็นตะขอลากจูงนะครับ ด้านหน้าก็โดดเด่นสวยงาม แล้วก็สปอร์ตอีกด้วยครับ ด้านบนของรถคันนี้ก็มีซันรูฟมาให้ กระจกการปัดน้ำฝนของรถคันนี้ก็จะเป็นแบบซ่อนด้วยนะครับทำให้เวลาขับขี่เนี่ย มันก็จะช่วยลดในเรื่องของเสียงรบกวน แล้วก็เรื่องของ แอโรไดนามิก ได้ด้วย ส่วนล้อของรุ่น เอส พี ก็จะเป็น ขอบ สิบแปด นิ้วครับ ขอบ สิบแปด นิ้ว ดิสหน้าแล้วก็ดิสหลัง เป็นดิสเบรกคู่หน้าสี่ล้อครับ ขนาดยางก็จะเป็น สองหนึ่งห้า ทับห้าห้า นะครับ สังเกตดูตัวคิ้วตรงซุ้มล้อครับ สังเกตดูว่าจะหนามากเลย ข้อดีของคิ้วแบบนี้นะ ก็คือเขาจะช่วยกันหินดีดได้ดีมากเลยครับ ก็เวลาเราขับ ขับในทางขรุขระนะครับ อาจจะมีพวกเศษหินดีดนะครับ มันก็จะช่วยกันไม่ให้เศษหินเนี่ยเข้ามาโดนกับสีรถของเราครับ แม็ก สิบแปด นิ้ว กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ แล้วก็ข้างใต้ก็จะเป็นมีกล้องมองด้านข้างให้ครับ ระบบกุญแจ Smart Keyless ก็จะเป็นแบบทัชสกรีนแล้วนะ ก็จะไม่ได้มีปุ่มกดให้ ก็คือกุญแจอยู่ในกระเป๋าเรานะครับ เราก็สามารถที่จะเอื้อมมือมาเปิดตรงนี้ได้เลย แล้วก็เวลาปิดก็ ปิดประตูปกติแล้วก็เดินออกห่างจากรถได้เลย เดี๋ยวรถก็จะล็อกให้โดยอัตโนมัติครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์หลังให้สี่จุด พร้อมกับกล้องมองหลัง ก็คือกล้องมองรอบคันนั่นแหละครับ เวลาเราถอยหลังนะครับ ถ้าถ้า ถ้ากรณีที่อาจจะเกิดการชนกับสิ่งกีดขวางทางด้านหลังเนี่ย รถคันนี้เขาก็จะเบรกให้โดยอัตโนมัติเลย จะเป็นระบบ เบรกอัตโนมัติ กรณีที่จะเกิดการชนทางทางด้านหลังครับ ข้างหลังก็จะเป็นท่อคู่ ก็จะช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถได้อย่างมากเลยครับ ตัวไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีไฟเบรกดวงที่สามให้ที่สปอยเลอร์หลัง เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูด้านข้างแบบเต็มๆรอบนึงครับ นี่เลย ตัวรถเนี่ยจะดูโฉบเฉี่ยวมากครับ ดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตนะครับ รวมไปถึงความหรูหราด้วย ลงตัวมากครับ ด้านหน้า สีนี้ก็จัดเป็นสีที่ มีลูกค้าออกไปเยอะมากเลยนะครับ ก็จัดว่าเป็นสีที่ยอดนิยมอีกสีหนึ่งเลย สำหรับสี platinum quartz อันนี้คือสภาพที่เพิ่งลงมาจากโรงงานเลยนะ คือเป็นสภาพรถที่เพิ่งลงมาเลยครับ สังเกตดูสติกเกอร์สีขาวที่เสา A B และ C ก็จะยังไม่ได้แกะให้เลย โอเคครับ สำหรับด้านนอกเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน เวลาที่เราจะเข้าไปในรถครับ กุญแจเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเรานะ เราก็เอื้อมมือมาเปิดได้เลย รถก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติครับ คันนี้ก็เดี๋ยวดูแผงข้างประตูก่อนเลย แผงข้างประตูตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็นหนังนะ ตรงนี้ก็เป็นหนัง ตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับ คือเป็นหนังล้วนเลยอะครับ เนี่ยครับ เวลามองเข้าไปเนี่ย ก็จะรถตัวรถจะดูหรูหรามาก การตกแต่งภายในจะเน้นเป็น หนังสีดำตัดกับหนังสีน้ำตาลครับ เดี๋ยวมาดูออปชั่นตรงแผงข้างประตูกันก่อนเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็น เลื่อนกระจกเปิดปิดนะครับ กระจกกระจกรถ มีระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนให้ ตรงนี้ครับ เวลาจะเลี้ยวซ้ายหรือขวา ถ้ามีรถอยู่เลนตรงข้ามที่เรากับที่เราจะเลี้ยวไป เขาก็จะ มีเป็นไฟสีส้มๆเตือนเรานะครับ พร้อมกับ เสียงเตือน กระจกมองข้างก็เป็นแบบ พับพับ พับเก็บอัตโนมัติครับ เวลาที่รถล็อก เครื่องเสียงก็จะได้เป็นเครื่องเสียงโบ๊ทด้วยนะ เครื่องเสียงโบ๊ทเนี่ยคันนี้สิบสองตำแหน่งครับ ตรงนี้จะเป็นพวกระบบความปลอดภัย กล้องมองภาพสามร้อยหกสิบองศา หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ เชื่อมต่อ Android Auto ได้ครับ ระบบแอร์ก็เป็นแบบออโต้ ที่สำคัญเนี่ยคันนี้ก็จะมีซันรูฟมาให้ด้วย เวลาเราเปิดซันรูฟนะครับ กดตรงนี้ ซันรูฟก็จะเปิดให้ เวลาจะปิดก็กดปิดครับ มีตำแหน่งเพเยอด้วยนะครับ เพเยอซันรูฟก็กด ขึ้นไปหนึ่งครั้ง ตัวซันรูฟก็จะ เปิดตรงจริงๆตำแหน่งนี้มันจะเป็นตำแหน่งระบายระบายลมอะครับ เวลาจะปิดก็ดันมาข้างหน้า ว่าปิดให้แต่ว่าแผ่นแผ่นปิดตรงนี้เราต้องเลื่อนเลื่อนปิดเองนะครับ เวลาเปิดเนี่ยเขาจะเปิดให้ออโต้ แต่เวลาปิดเราต้องคอยดันแผ่นปิด แผ่นปิดด้านบนฝ้าตรงนี้มาเอง มีช่องเก็บแว่นตาให้กระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะเวลาที่รถ รถทางด้านหลังเปิดไฟสูงมาเขาก็จะ ตัดแสงให้เราโดยอัตโนมัติครับไม่ให้แสงไม่ให้แสงไฟจากรถคันด้านหลังเนี่ยมาส่องตาเรา มีออโต้โฮให้เบรกมือไฟฟ้า มี sport mode ให้เล่นครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction ฝั่งนี้จะเป็น cruise control แบบล็อกความเร็วกับรถคันข้างหน้านะครับ มีตั้งระยะห่างด้วย แตรเดี๋ยวลองบีบแตรให้ฟังครับ ไฟหน้าก็มีตรงนี้เป็นไฟหน้าแบบ เอ แอล เอช ครับปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ถ้าเรากดไปก็คือใช้งาน รถก็จะเปิดไฟสูงไฟต่ำให้โดยอัตโนมัติเลย ตรงนี้เป็น sport mode เป็นตัวเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบอขับรถเกียร์กระปุก ฝั่งนี้จะเป็นเพิ่มเกียร์นะ ฝั่งโน้นจะเป็น change เกียร์ อันนี้ก็ก้านปัดน้ำฝนก็เป็นแบบออโต้ เดี๋ยวผมจะลองเปิดก้านปัดน้ำฝนให้ชมนะครับ ว่า รถคันนี้เนี่ยจะเป็นฉีดน้ำยาฉีดกระจก ที่ก้านเลยนะครับ ก็จะทำให้การขับขี่เนี่ย มันมันไม่มี ไม่มีน้ำยาฉีดกระจก มาบังสายตาของเราครับบังทัศนวิสัยการขับขี่ สังเกตดูครับเขาจะฉีดไปที่ก้านเลยเห็นไหมครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ก็จะเป็นปกติเลย ภายในก็ได้ความหรูหราอย่างนี้เลยครับ คอนโซลกลาง ก็เป็นช่องเก็บเก็บของให้ เบาะนั่งปรับไฟฟ้าครับ พร้อมกับ Memory Seat สองตำแหน่ง มีมีเปิดประตูท้ายไฟฟ้าด้วยครับ กดค้างไว้สองวินาที รถก็จะเปิดประตูท้ายให้ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็มีตู้แอร์มาให้นะครับ แผงข้างประตู ตัวเบาะก็จะออกเป็น เป็นหนังดำอะครับ แล้วภายในก็จะเป็นสีจุดแดงๆ เนี่ยครับ ดีเทลรายละเอียดสวยมาก การเดินตะเข็บได้นะครับ ภายในก็ถือว่ากว้างนะครับ นั่งได้สบายแน่นอนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวโดนจะเปิด เปิดฝากระโปรงท้ายให้ชมครับ สำหรับการเปิดฝากระโปรงท้ายของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่นท็อปครับ จะเป็นการเปิดฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้านะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดที่ ประตูหลัง ด้านหลังก็มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระท้ายเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่ถ้าเราไม่พอเนี่ยเราก็สามารถที่จะพับเบาะนั่งไปข้างหน้าเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อีกครับ เวลาพับเบาะก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของเพิ่มนะครับ สวยงามครับสำหรับภายใน โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพาชม Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ครับ ยังไงขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ดนด้วยนะครับ ยังไงขอขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูอีกทีครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย